นุสบา ปุณณกันต์ควงสามี สุทธิพงษ์ ปุณณกันต์เข้าวัดทำบุญครั้งยิ่งใหญ่ ร่วมพิธีเททองหล่อพระพุทธรูปค่ะ เรียกได้ว่านุสบา ปุณณกันต์ควงสามีอย่างบีพุทธิพงษ์เข้าวัดทำบุญครั้งใหญ่ค่ะ หลังจากพ้นสภาพความเป็นรัฐมนตรีดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม เรียกได้ว่าคล้ำบอดอยู่ในวงการมานานหลายปีแล้วล่ะค่ะสำหรับนุสบา ปุณณกันต์หลังจากแต่งงานกับสามีอย่างบีพุทธิพงษ์มีลูกชายด้วยกัน2คนทางด้านของทั้งคู่เองก็ดูมีความสุขรักกันมากๆเลยทีเดียวล่ะค่ะ กับล่าสุดนี้ทางด้านนุสบา ปุณณกันต์และสามีได้ไปร่วมทำบุญใหญ่ด้วยการเททองหล่อพระพุทธรูปโดยทางด้านนุสบา ปุณณกันต์เองโพสต์ข้อความระบุเอาไว้ดังนี้ค่ะ พิธีเททองหล่อพระพุทธรูปเอาบุญมาฝากค่ะ ถึงอย่างไรทางเราก็ต้องขออนุโมทนาบุญในครั้งนี้ด้วยค่ะ ขอให้บุญใหญ่ในครั้งนี้จงทำให้ทั้งคู่มีความสุขมากๆค่ะ